แล้วก็เจ้าบ่าวนะครับท่านนายกสันสุธนาวาวัน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกอบตตำบลโนนธาตุตลอดจนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงาน ถือว่าเป็นการฉลองมงคลสมรสนะครับของ ท่านรองบุญมานะครับท่านก็ได้เอาการ์ดมาเชิญด้วยตัวเองนะครับซึ่งบอกว่า ไม่มาไม่ได้นะครับถือว่าหัวใจกันนะครับวันนี้ก็มีหลายงานนะครับตั้งแต่เช้านะครับผมก็เปลี่ยนชุดสองชุดแล้วเพราะว่าอากาศก็ร้อนนะครับตั้งแต่เช้าทั้งมีทั้งแต่งทั้งบวชนะครับวันนี้แล้วก็มาตอนเที่ยงนะครับมาที่นี่มาบ้านโคกสูงของเรานะครับซึ่ง ทราบมานะครับว่า เจ้าสาวก็ ถามว่าไกลไหม นะครับก็ไม่ไกลนะครับตอนนี้ท่านนายกวสันต์นะครับวสันต์เต็มศรีนายกอบตหนองเม็กก็เดินทางถึงแล้วนะครับ ถามว่าไกลไหมนะครับระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็ ไม่ไกลนะครับทราบข้อมูลมาก็คือเจ้าสาวก็คนเสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับเดินทางจากหนองพอกไปก็ไม่ไกลนะครับและที่สำคัญนะครับทำงานก็ตรงข้ามกันกับ ของเจ้าบ่าวก็คือเจ้าบ่าวทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนท่าเจ้าสาวทำงานที่ ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับก็คือ บ้านเราเรียกว่าอนามัยแต่ภาษาราชการก็คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับของโนนธาตุเรานะครับถือว่าที่ขั้นกลางก็คือถนนคอนกรีตนะครับขั้นกลางก็คือถือว่าปิ๊งกันนะครับ แต่สรุปแล้วนี่ตอนนี้ถามว่า หนองสองห้องโนนธาตุเนี่ยเสียเปรียบหรือได้เปรียบนะครับกับเสลภูมินะครับถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่าถือว่าเรา ลูกหลานเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับก็มาถือว่าจะได้มาสร้าง หลักปักฐานนะครับที่หนองสองห้องแล้วก็คงจะมี ลูกหลานนะครับให้ คุณพ่อคุณมานะครับได้เชิญชมในแม่นางนะครับซึ่งตัวเองก็ต้องขออำนวยพรนะครับให้ เจ้าบ่าวนะครับแล้วก็ เจ้าสาวนะครับที่อยู่เสลภูมินี่นะครับให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับหนักนิดเบาหน่อยอะไรกันนะมีอะไรก็ต้อง ถือว่าให้อภัยกันนะครับโดยมากแล้วนะครับฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยตามประสบการณ์ผมนะครับฝ่ายผู้หญิงต้องจ้องจับผิดเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว ทำยังไงนะครับที่จะไม่ให้เจ้าสาวเขามา จับผิดเราก็คือไว้ใจซึ่งกันและกันความไว้ใจสำคัญที่สุดนะครับขอให้ ทางคณะนะครับที่จะเดินทางไปพรุ่งนี้นะครับเดินทางไปและกลับโดยสวัสดิภาพนะครับและขอให้ ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานต่อไปนะครับส่วนแขกทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับช่วงบ่ายก็ขอให้มีข่าวดีสองตัวกันทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่า ก็อันดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่าน ท่านตัวแทนสส
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ท่านสวัสดิ์พลวรินทร์นะครับ
คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย
ขอเรียนเชิญท่านครับพบปะ และก็แสดงความรู้สึกคุยกันสักเล็กน้อยครับผม
ตบมือต้อนรับผมไหมครับ โอ้ยสี่ทีว่าเสียงตบมือด้วยดีนะครับ
โอ้ย
พี่น้องครับขณะเป็นนายกให้ซื้อวสันเด้อ นายกนนทาสกับท่านนายกสัน น้องเมฆกับวสัน นะครับขอ
โอ้
เรียนท่าน
กสันสันนี่เป็นนายกเหมือนมันเนาะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนทาส ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเม็ก
ผู้หนึ่งสันผู้หนึ่งวสันเนาะ ก็เป็นนายกได้อยู่
ท่านที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านรองนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านคณะผู้บริหารสถานศึกษา นะครับท่านปลัด แล้วก็พี่น้องสุขุสุคน พ่อมางานแต่งงานมือนี่แล้วเฮ็ดให้ผมคิดคิดทอดมือผมแต่งครับ แต่ว่ามือผมแต่งนี่แต่งยามกลางคืน นะครับแต่ว่ามือนี้ท่านรองนายกต้องขอขอบคุณมากที่ได้มีการ์ดนะครับไปเรียนเชิญนะครับขอให้มาร่วมด้วยช่วยกันในในงานวันนี้แล้วก็เมื่อ เมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนนี้ก็ได้มางาน งานบวชตัวเนาะกับสจกา ว่าพื้นสจกาจะว่าเป็นสจว่าเป็นสจพี่น้องแลนพอกวอกพอกวอกอยู่ นะครับผมเองเมื่อเช้านี่ผมไปมาแล้วยี่สิบห้างาน เริ่มจากแวงใหญ่เมืองพลในฐานะที่เป็นผู้แทนสสดวงแขอนงพร นะครับแล้วก็มามือนี่ ผม ผมไม่ถามหรอกว่าเจ้าสาวสวยแค่ไหนเพราะดูเจ้าบ่าวแล้วถ้าคนรอปานนี้ต้องเอาเมียงามได้เราตบมือให้คนรอนะครับ ตะกี้ผมก็รอแบบนี้แหละพี่น้อง ขาวคือกันนี่แหละ
โอ้ย
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากดำจักหน่อยไปทั้งพอแล้วเดี๋ยวนี้นะครับตะกี้คือลูกเดี๋ยวนี้ว่าคือพอแล้ว ครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับในงานมงคลสมรสจริงๆแล้วเจ้าบ่าวเองก็บรรลุนิติภาวะมีงานมีการทำ นะครับเจ้าสาวเองก็มีงานมีการทำเศรษฐกิจครอบครัวนี่ตามที่ผมเคยผ่านเนาะ ขัดมีเงินบ่ผิดกันจักเทือครับกับเมีย นะครับเพราะฉะนั้นผู้นำครอบครัวต้องขยันทำมาหากินเนาะแล้วก็เราก็มีงานอยู่แล้วละอย่างไรก็ตามในฐานะที่มาเป็นผู้แทนสส พงศกรสสดวงแข ถึงแม้ว่าสสพงศกรเองเนี่ย นะครับสสดวงแขเองไม่ได้อยู่เขตทางนี้แต่ว่าถนนสร้างหลายหม่องครับพี่น้องงบลงโรงเรียนนี่กระแมนงบจากนี้ไปเมืองคนนำเรียนให้ทราบว่าถ้าพี่น้องไปเมืองคนตอนนี้ระมัดระวังหน่อยนึง นะครับเมื่อไม่กี่วันก็ชนกันเสียชีวิตอยู่ตรงหน้า ปั๊มน้ำมันเพราะว่าทางกำลังก่อสร้าง นี่คือการผลักดันงบประมาณของพงศกรอนพพรแล้วจะผลักดันให้ตลอดตอนนี้กำลังสร้างเป็นระยะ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 นะครับก็ด้วยความห่วงใยเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องมีงานมีการมีที่อย่างต่างๆก็ไปบอกได้คือเก่านะครับพงศกรกับดวงแขอนพพรผ่านทางสจ เคยปากเลาะเป็นว่าเป็นกระเอื้อนเล่าโลดพอ ผ่านทางสจก้าลูกไส้ลาของพี่น้องก็ได้นะครับแล้วก็เห็นเรื่องงบประมาณอยู่นะครับเอาจังซี่ผมก็คงจะขออนุญาตพบปะเท่านี้ผมขออวยพรสักสามขอเนาะในฐานะที่มามือนี้ สำหรับเจ้าบ่าว มือนี่สิเม็ดเงินหลายอยู่ได้เนาะกับพอเจ้าบ่าว ครับขัดงวดนี้ยังว่าท่านถือ งวดสีมาให้ถือรางวัลที่หนึ่งได้เจ้าบ่าวกับพอเจ้าบ่าวเด้อ แล้วครับพรคอที่หนึ่งของพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่มางานมงคลสมรสมือนี้สุขูสุขคน นะครับขัดมีลูกมีเต่ามีผัวมีเมียก็ให้ว่านอนสอนง่ายเด้อครับเด้อ อันนี้พรขอที่หนึ่งพรขอที่สองครับเมื่อทุกคนที่มางานมือนี้ให้มีอายุร้อยยี่สิบปีเมื่อทุกคนเด้อครับเด้อ เราขอที่สามครับขอให้ทุกผู้ทุกคนถือเลขเมื่อทุกคนเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ